เรามากันที่สายคุณติ้งฮะคุณติ้งบอกว่ามีประสบการณ์ที่เจอด้วยตัวเองครับเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาที่อำเภอวังน้ำเขียวเรื่องที่บอกว่าถ้าใช่นะครับสวัสดีครับคุณติ้ง
สวัสดีครับ
ครับคุณติ้งตอนนี้โทรอยู่ที่ไหนครับ
อ่าโทรอยู่แถวสุขุมวิทครับ
สุขุมวิทแล้วอยู่กับใครครับ
อ๋อทำงานอยู่ครับอยู่กับเพื่อนครับเข้าเวรอยู่ครับ
ล่ะฮะเดี๋ยวนะเข้าเข้าเวรแล้วเลิกงานกี่โมงเนี่ย
อ่าเลิกเลิกเจ็ดโมงเช้าครับ
เจ็ดโมงเช้านะสู้ๆนะครับอ่าตอนนี้ผมผมรบกวนเวลางานไหมเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะ
มันมันไม่มีลูกค้าไม่มีอะไรครับ
อ่ะโอเคถ้างั้นไปว่ากันที่เมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาครับที่อำเภอวังน้ำเขียวที่วัดวัดหนึ่งไม่ต้องบอกชื่อวัดนะนะครับเหตุการณ์ที่ติ้งบอกว่าเจอด้วยตัวเองนะฮะที่บอกว่าถ้าใช่เหตุการณ์ทั้งหมดที่ว่านี้เป็นยังไงครับ
ครับผม ก็คือเหตุการณ์ก่อนเหตุการณ์จะเจอเหตุการณ์นี้ครับผมผมทำงานอยู่ที่พัทยานะครับ
อืม ครับ
ครับแล้วคราวเนี้ย ผมทำงานอยู่เป็นคาราโอเกะผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมอืมอืมครับ
ครับแล้วก็คราวนี้ผมก็เล่นเฟซใช่ไหมครับ
อืม
ก็เจอบวชฟรีผมก็อยากจะบวชเป็นสายธรรมยุตอะครับพี่
บวชฟรีอืม
ใช่ครับเป็นแบบว่าหกสิบรูปอะไรเงี้ยขึ้นไปอะครับ
อืม ครับ อืมอืมอืมครับ
แล้วคราวเนี้ยพอได้ได้บวชใช่ไหมครับก็คือผมออกจากงานเลยตัดสินใจออกจากงาน
อืม ครับ อืม
ก็ไปบวชคราวเนี้ยเขาบอกว่าเต็มแล้วผมต้องไปเดินทางไปสมัครขอบวชกับเจ้าอาวาสเลย
ครับ อืม ครับ
ใช่ครับสุดท้ายก็ได้บวชพอคราวเนี้ย
อืม
เขาจะให้แบบย้ายไปอยู่กุฏิ
ครับ
ของแต่ละคนแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืมอืมอืม
ผมก็ยังไม่อยากไปเพราะว่ายังอยากอยู่นอนรวมกันกับกับนาคด้วยกัน
อืม
เพราะว่าก็ตัวเองมีเซนส์นะพี่ก็เลย
อืม ครับ
กลัวจะเจออะไรสักอย่างก็เลย
อืม
ขอใกล้ขอไปอยู่ใกล้วันบวชดีกว่าอยู่กุฏิเพราะว่ากุฏินี่มันห่างกันประมาณ
ครับ อืม ครับ
สิบสิบเมตรอะครับสิบเมตรแต่ละกุฏิอะครับ
อืมครับ
เป็นวัดป่าที่แบบใหญ่มากอะครับใหญ่กว้างมากอะพี่แล้ว
อืม ครับ
คราวนี้ผมก็ไปนอนคืน หนึ่งคืนสองคืนสามคืนเนี่ยไม่มีอะไรครับพี่
อืม ครับ อืม
ไม่มีอะไรก็แต่บรรยากาศก็น่ากลัวครับ
อืม
เพราะว่ามันจะเป็นที่ผมอยู่กุฏิที่ผมอยู่เนี่ยจะเป็นกุฏิเก่าที่แบบใหญ่กว่าเขาหน่อย
ครับ อืม
อยู่ในสวนลิ้นจี่ที่ว่ามีคนบริจาคให้ให้เป็นพื้นที่วัดอะครับ
ครับ อืมอืมอืมครับ
แล้วคราวนี้ ก็นอนก็
อืม
ส่วนมากก็พระก็จะตื่นขึ้นมาทำวัดเช้าตอนประมาณตีสามใช่ไหมครับ
อืม
ก็ต้องตื่นละแต่คืนวันนั้นอะ อยู่ๆผมตื่นขึ้นมาเองเพราะว่าอยู่ทำงานพัทยามันทำ
อืม
ทำตอนเป็นคนสัตว์กลางคืนนะครับคนกลางคืนก็เลยแบบว่ายังชินอยู่กับการตื่นนอน
อืมครับ อืม
ตอนตอนกลางคืนแล้วคราวเนี้ยผมตื่นมาปุ๊บผมก็เอาไฟฉายส่องเพราะตอนตื่นอ่ะ
ครับ
อยู่ๆได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้อะพี่
อืม
เป็นเสียงแบบเหมือนคนเป่านกหวีด
ครับ เสียงเหมือนคนเป่า
ที่มีเสียง
นกหวีดอืม
นกหวีดอะครับ ดังแบบก้องมากอะครับตอนช่วงตีสอง
ครับ อาๆ ครับ
แล้วมันเป็นเหมือนเสียงลมออกมาผสมด้วยครับพี่
อาๆๆๆ
ผมก็เฮ้ยเสียงอะไรเสียงจักจั่นไม่ใช่
ครับ อืม
เสียงนกกลางคืนก็ไม่น่าใช่เพราะมันดังมากอะพี่
ครับ อืม
มันมันเหมือนเหมือนคนแบบเป่านกหวีด
ครับ
กลางดึกอะครับผม
อืม
ผมก็แปลกใจว่า
มันก็จะดังปรี๊ดปรี๊ดเนาะ
ฟังวี แบบ
เออ
ผมก็นอนฟังประมาณ
ครับ
เกือบครึ่งชั่วโมงอะครับผมว่า
อืม ๆ
คือถ้าเกิดเป็นเสียงคนเนี่ยมันต้องมีหยุดลมหายใจมั่งใช่ไหมครับเพื่อจะหายใจ
ครับ ถู ก ๆ ๆอืม
ผมก็ยังไม่แน่ใจ
ครับ
ก็ยังห้าสิบห้าสิบใช่หรือไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ๆๆอืม ๆ ๆ
นอนฟังแล้วคราวนี้ก่อนก่อนที่ผมจะตัดสินใจ
ครับ
พิสูจน์เนี่ย
อืม
ผมก็ นอนแบบว่าตั้งสมาธิเป็นเป็นสมาธิสักประมาณหนึ่งนาทีครับพี่
ครับ ครับ
ก็พอตั้งสมาธิเสร็จนิ่งๆใช่ไหมผมก็
อืม
ตอนนั้นบวชเป็นพระใหม่เลยครับ
ครับ
ครับก็ตั้งสมาธิ
อืม
สักประมาณหนึ่งนาที
ครับ
แล้วก็คิดในใจในสมองตัวเองว่า
อืม
ถ้าใช่
ครับ
รับส่วนบุญไปแล้วหยุดร้องซะ
อืม อืม
พี่เชื่อป่ะ
ครับ
นอนฟังมาเป็นเกือบครึ่งชั่วโมงไม่หยุดแต่พอบอกว่าถ้าใช่รับส่วนบุญไปแล้วหยุดร้องซะ
อืม ครับ เหรอ? อืม หยุด
หยุดเลยพี่หยุดเลย
จริงอะเหรอ?
หยุดเลยครับผมขนลุกเนี่ย
อืม ๆ ๆ ครับ
ขนแบบ ที่เคยแบบปวดท้องเข้าห้องน้ำป่ะ
ครับ อา เคย
นั่นขนลุกแบบเป็นตอขึ้นมางั้นเลยครับพี่
เหรอครับ คือพูดเสร็จปุ๊บ
คือแบบ
หยุด หยุดเลย คือเงียบ
หยุดเลยทั้งทั้งที่เราแบบนอนฟังมาเป็นครึ่งชั่วโมงอะพี่
คือเงียบกริบ อืม ครับ เออ
ใช่ครับแล้วคือตอนที่เรานอนฟังเนี่ยเรายังห้าสิบห้าสิบว่าใช่หรือเปล่านะอะไรเงี้ย
อืม ครับอือ ๆ ๆ ๆ
แต่พอพิสูจน์ด้วยการแบบแผ่ส่วนบุญไปอ่ะแล้ว
เออ
มาหยุดเอาตอนที่เราบอกพอดีอ่ะ
เออ
ผมก็เลยน่ามั่นใจเลยว่าน่าจะใช่
ครับ
แล้ววัดวัดนี้ครับก็คือเป็นสายธรรมยุทธ์เขาห้าม
อืม ๆ ครับ ครับ
ห้ามพระพกโทรศัพท์
อ้าว เหรอ เออ ดี
คือคือคือให้เราปฏิบัติอย่างเดียวเลยครับ
อืม ดี
ฉันก็ฉันมื้อเดียว
ครับ ครับ
ใช่ครับแล้ว
อืม
พี่คิดดูดิตอนนั้นผมคิดว่าถ้าเกิดมีมีมีโทรศัพท์นะ
ครับ
พกโทรศัพท์ได้แล้วออกไปถ่ายเป็นคลิปวิดีโอ
อืม อัดอัด อัดเสียงถ่ายเลย อืม
ใช่ครับผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าสะเทือนวงการเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ เดี๋ยวนะ กำลังคิดว่าอะไรรู้ไหม มันอาจจะได้แค่เสียง แต่ว่าภาพ พี่ ส่วนตัวพี่ว่าอาจจะไม่ได้
ผมว่ามันเขาเป็นพลังงานชนิดหนึ่งผมว่านะ
อืม ๆ ๆ เป็นพลังงานอะซึ่งเราอาจจะถ่ายเราอาจจะบันทึกภาพไม่ได้ก็ได้นะ
ใช่ขึ้นใช่ครับ ใช่
เออ
ใช่ครับแต่มันก็ไม่แน่นะ
ซึ่ง ส พอเป็นเสียง มันก็ไม่แน่ แต่พอเป็นเสียงเนี่ยมันก็สามารถจะตีความได้เยอะแยะ
ใช่ใช่
เราจัดรายการ เดอะ Shock มา
ใช่ครับ
เราเคยมีแฟนรายการโทรมาบันทึกเสียงวี้ด ๆ หวีด ๆ ปรี๊ด ๆ แบบเสียงนกหวีดแบบเนี้ยได้
ใช่ครับ
ได้หลายครั้งนะครับ แต่พอถึงเวลาจริงมันก็จะวิเคราะห์กันว่า
ใช่ครับ
ใช่หรือไม่ใช่ เฮ้ย เป็นเสียงนกเป็นเสียงอื่น
ใช่ครับ
ๆ หรือเปล่า ที่ไม่ใช่เสียงผีหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ใช่แต่พอผมพิสูจน์โดยการแบบลองลองลองแผ่ส่วนบุญไปแล้ว
เหรอ อืม ครับ อืม ครับ
มาหยุดเนี่ยผมก็เลยมั่นใจว่าใช่แน่
อันเนี้ยแปลก เออ ๆ อันเนี้ยแปลก
ใช่ครับแล้วอีกอย่าง
พอแผ่ส่วนบุญเสร็จปุ๊บเงียบเลยอะ
ใช่ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งผมมีฝาแฝดด้วยไงครับพี่
ครับ อืม
เป็นแบบ เป็นฝาแฝดแบบหน้าไม่เหมือนกันนะครับก็จะมีเซนส์ครั้งแรกที่ที่มีรู้สึกแบบว่าชัดเจนแต่ไม่ได้เห็นเป็นตัวนะครับตอนไปอยู่ไปอยู่ที่พัทยาปีแรกเดินอยู่กับพี่ชายฝาแฝดด้วยกัน
ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ
คือปกติผมกับพี่ชายเนี่ยจะมีเซนส์พูดพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ๆ ครับเออ
แล้วคือวันนั้นเนี่ยผมเดินเดินอยู่ผ่านทางสามสามแพร่ง
ครับ
แล้วอยู่ๆแบบ มีพลังงานอะไรสักอย่างอ่ะ
อืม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 
พุ่งผ่านผมกับพี่ชายอ่ะ
ครับ ครับ
เสียวสันหลังพร้อมกันก็หันมามองหน้าแล้วก็คุยกันทางสายตาว่า
เหรอ เออ ครับอืม
ใช่หรือเปล่าใช่ใช่ไหมรู้สึกด้วยกันใช่ไหม
อืมอืม ครับเออ
คือแบบมีบ่อยอะครับผมก็คือ
เหรอเป็นคนมีเซนส์
ใช่ครับสิบปีที่แล้วผมบิ๊กช็อคผมก็เคยเคยโทรไปครับเล่ากับพี่ขวัญครับ
อืม เอาเหรอเอาที่บิ๊กช็อคกับพี่ขวัญใช่ไหม
ใช่ครับ
เออนะคุณติ้งผมถามหน่อยสิฮะว่าแสดงว่าสิ่งที่คุณเจอตอนที่คุณไปบวชเสียงปรี๊ดเสียงวีดอะไรที่ว่าตรงนี้เนี่ยเข้าใจว่านี่เราผมว่าทุกคนน่าจะเข้าใจตรงกันว่าคุณกำลังได้ยินเสียงเปรต
ครับ ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าตอน
ครับ
ตอนเช้าที่ไปบิณฑบาตกลับมาบิณฑบาตหน้าวัดรวมกันเนี่ยผมก็ถาม
อืม ครับ
พระที่
อืม
ที่มาตั้งแถวรอรอ
ครับ
บิณฑบาตหน้าวัดอะครับ
อืมอืม
ถามว่ามีมีองค์ไหน
ครับ
ได้ยินบ้าง
อืมอืมอืม
สรุปแล้วมีอยู่อีกองค์หนึ่งครับ
ครับ ครับ
ได้ยินเหมือนกัน
อืม
อยู่อยู่กุฏิห่างผมประมาณ
ครับ
เกือบสิบเมตรอะครับ
อ่าอ่า
เขาท่านท่านก็บอกว่าได้ยินเหมือนกันเป็นทั้งหมดนี้เป็นพระใหม่หมดเลยนะครับ
ครับ อ
เป็นืพระใหม่แบบว่าสมัครบวชด้วยกัน
ม ครับ อ๋อเรียกว่ารูปเรียกว่ารูปดีกว่านะครับเออเรียกเป็นรูปเนอะไม่ใช่องค์ถ้าองค์จะต้องเป็นเป็นพระพุทธรูปนะนะครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับณตอนนั้นครับ ใช่ครับใช่ครับ
เอ่อหลังจากนั้นนะฮะหลังจากคืนนั้นที่ได้ยินเสียงแล้วก็แผ่เมตตาแล้วก็เงียบแน่นอนว่าคืนต่อมาคืนต่อมายังได้ยินอีกไหม
ไม่ไม่เจอแล้วครับน่าน่าจะน่าน่าจะได้แล้วก็แล้วก็ไปไปอยู่ภพที่ดีกว่านิดนึงแล้วมั้งครับ
เอาเหรอ อืมอืม ครับก็ไม่มา เหรอก็ไม่มีเสียงเลย
ไม่มีครับไม่มีครับ
ก็แปลกเนาะเออนี่แปลกอืม
ใช่ครับ แต่มี มีมีครูบา
ครับ
ที่เป็นพระเก่านะครับเป็นรุ่นน้องเนี่ยครับแต่แต่บวชมานานกว่าเขาบอกว่ามีพระบาง
อืม ครับ อืม ครับ
บางรูปนะครับตอนกลางคืน
อืม
ออกมาทำธุระเดินจงกรมอะไรเงี้ย
ครับ
บางทีมีอยู่ครั้งหนึ่งครับผมก็ไม่เชื่อนะเขาบอกว่าออกมาจากกุฏิเนี่ยอยู่ๆเห็นเหมือนเป็นนางฟ้าพี่
อืม ครับ เหรอ
ใช่เขาบอกว่าน่าจะใช่นางฟ้า
อืม
แบบบินแบบเป็นคนใส่ชุดไทยแล้วบินแบบผ่านหน้าเขาไปเลยอ่ะผมก็
เหรอ เออ
เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
ครับ
แต่ผมว่าไอ้พวกอย่างเงี้ย ถ้าตามหลักพุทธศาสนา
อืมอืม
มันเขาจะเป็นอีกอีกอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ
ของกายทิพย์อะครับ
อืม
ใช่ครับผม
เห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดไทย
ครับแล้วลอยผ่านหน้าไปเลย
แล้วก็แล้วก็รออืมลักษณะเป็นเป็นเป็นนางฟ้า
ลอยผ่านหน้าไปเลย เขาเขาคาดคาดว่าน่าจะเป็นนางฟ้าถ้าเข้าใจอย่างนั้นครับ
เข้าใจว่าอย่างนั้นอืม ครับอืม
ครับผม
นั่นคือเหตุการณ์ทั้งหมดนะติ้งนะนะครับกับประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่ได้เจอมาตอนที่ไปบวชนะฮะเอาละติ้งไงขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับครับผม
ครับผม ใช่ครับ ครับผมขอบคุณครับ